ว้ายคือลงหลายแท้ใส่หมดโลด <laughs> เช้ามื้อนี้ก็แดดวันนี้มีแดดเด้มื้อนี้ เมื่อวานป้าแตงซักผ้า บ่แม่นเมื่อวานเมื่อก่อนซักผ้าเมื่อวานบ่มีแดดมืดมื้อ มื้อนี้บ่ได้ซักผ้าแดดผัดออกดีดีพุ่นน่ะ กำลังยองอย่านางจ้าว่าจะแกงหน่อไม้กินข้าวเช้านี่ล่ะนู่น หน่อไม้ป้าแตงกะ ต้มไว้อยู่พุ่นน่ะ นู่นไปซับมาจากก่อเนี่ยค่ะใกล้ๆนี่ล่ะ คิดอยากซั่นเด้คิดอยากก็เลยว่าเออแกงกินจักหน่อยบ่หลายดอกจะเป็นเต้าน้อยๆเอ่อเป็นนอเต้าน้อยๆสองเต้ากับแหนงมันสองแหนงนี่ล่ะก็สิได้อยู่ดอกจักถ้วยน้อยนึง ก็เลยไปเก็บเนี่ยค่ะ ไปเก็บพริก เก็บบักแข้ง บักแข้งบ่เอามาหลาย เนี่ยเอามาซ้ำนี่แหละจ้ะพอได้ใส่แล้วก็ ผักชะอม ผักขาเนาะนี่ ผักขากำลังเป็นยอดงามงามหูจ้ะอยู่หน้าสวนพุ่นอยู่หน้าบ้านพุ่นนะ แล้วก็ไปเก็บยานางมะยอง ช่วงที่รอให้อันต้มหน่อไม้มันสุกก่อนน่ะ อ่านะ มื้อนี้แดดดีเดี๋ยวป้าแตงจะพาไปเบิ่งเขาเด้อค่ะ ไอ้เขาที่อันป้าแตงฉีด เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนฉีดยากำจัดเชื้อรานั่นไหมว่ามันจะเห็นผลบ่มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะ ป้าแตงฉีดไปวันที่สิบแปด ว่ามันจะเขียวขึ้นมาบ่มันจะเห็นผลบ่สินะ เดี๋ยวสายๆก่อนยังสิลงไปอันนี้เฮ็ดแนวกินก่อน ย่องอย่านั่งก่อน <laughs> บ่ได้บ่ได้เอาโคกมาตำเด้อจ้ะย่องเอาเนี่ยเอามือเนี่ยเฮาย่องเอา นี่ค่ะนี่ อืม อยากกินอะไรก็เอาใส่ใส่ไปนั่นแหละค่ะแกงหน่อไม้ บ่ได้อิหยังมากมายเด้อป้าแตงเด้อผักอีตูก็บ่มีเด้อแต่ว่าก็จะบ่ใส่ก็จะเป็นไอ้กินของ ผักขาแทนเนาะ อย่างนั้นก็จะใส่มือย่องแบบนี้ค่ะขยี้ขยี้ขยี้เนาะ แล้วก็บีบออกมาแบบนี้ อย่างนั้นก็อยู่ในสวนค่ะ ผักขาก็อยู่ในสวนบักพริกก็อยู่ในสวนหน่อไม้ก็อยู่ในสวนนี่แหละจ้ะ <laughs> อยากกินก็ไปเก็บเก็บเก็บมาเนาะ อย่านั่งไปแต่งกับปลูกไว้คือกัน เนี่ยค่ะ ย่องแบบนี้แหละไม่ได้ตำ อืม ย่องจนกว่าไอ้ใบมันจะเป็นใสๆได้ค่ะอันนี้มันยังเขียวอยู่เนาะนี่ให้มันเป็นใสๆแบบนี้เฮาก็จังทิ้ง ทิ้งใบมันไปเนาะก็เหลือจะก็จะเหลือแต่น้ำไว้นะจ๊ะ หรือย่องไปเรื่อยๆจนกว่าอย่าหน้าเขาจะข้นนะคะแต่จะพอ เดี๋ยวมาแต่งย่องอีกจักหน่อยก่อน อืม ถ้าอยากได้ข้นๆกับย่องโดนๆได้จ้ะเด้อ เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะอันนี้ก็ทิ้งได้เลย นะพอละพอแล้ว อันนี้หน่อไม้ที่ป้าแตงต้มไว้เด้อเดือดปุดๆละเออ ต้มให้มันจืดจักหน่อยค่ะ พอนั้นเขาก็เทน้ำออกแล้วก็เหลือแต่เนื้อมันไว้ไว้แต่แกงเนาะ อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วก็จะมาเด็ด ผักขา เด็ดผักชะอมได้จ้ะ เด็ดอันที่มันอันแก่ๆออกเอาแต่อ่อนๆเนาะ ช่วงที่รอหน่อไม้สุกแต่ว่าก็สุกแล้วล่ะ สุกแล้วเดี๋ยวป้าแตงเด็ด ผักขาก่อนแป๊บนึง จะเด็ดเอาอ่อนๆเนาะมาใส่แกงหน่อไม้มาใส่แกงนี่ล่ะ บางทีกระแดงเต็มต้นอยู่จ้ะกินบ่ทัน กินบ่ทันนี่ ปลูกไว้หลายต้นอยู่จ้ะแต่ว่าที่เป็นหมากให้เราได้กินก็คือมีต้นเดียวดกบักคักเลย ส่วนอันต้นอื่นๆปลูกไว้ต่ำๆนี่มันก็ <coughs> ฝนตกมาเนาะมันก็ล่มต้นมันก็ล่มหมากมันก็มีอยู่จ้ะแต่มันก็โลนพร้อม ก็พอได้กินก็ได้กินต้นเดียวนี่แหละ กินบ่ทัน <laughs> หน่อไม้ป้าแตงเทน้ำออกแล้วเด้อ อันนี้จะใส่น้ำยานาง ใส่ผักแข้ง ผักแข้งบ่ได้เก็บมาหลายเลยค่ะใส่จักหน่อยใส่พริก น้ำน้อยเพิ่มน้ำอีกจักหน่อยก่อนค่ะ เติมน้ำปลาร้าแล้วจ้ะ เติมผงนัว ว้ายคือลงหลายแถมใส่หมดหลด <laughs> ปิดฝาค่ะเดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยเขาจังเอาอัน ผักขามาใส่เนาะจ้ะ เดือดปุดปุดแล้วอึ๊บอ่า ใส่ผักขาเลยได้จ้ะ
สุกสุกไปน่ะ
ใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวข้าวเดียวใส่ผักขาก่อน
คือหอมแท้
โอ้ยแกงหน่อไม้นั่นก็หอมแล้วเนาะ ใส่ผักขาแล้ว ปิดฝา ฝาหม้อก็หน่อยว่าเป็นกระทะเออ อึ๊บ ว้ายสุกแล้วสุกแล้วนะจ๊ะนี่ อืมหอมขนาดเลยมาชิมก่อน อืม อร่อยแล้ว